สวัสดีนะจ๊ะ วันนี้ฝนตกที่เยอรมันนะจ๊ะ แปด องศา แต่วันนี้เราทำเมนูเด็ดๆนะคะทำซูชิญี่ปุ่นนะคะ มีปูอัดปลาแซลมอน แล้วก็ไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็ไข่ปลาคาเวียร์สีแดง แล้วก็สีดำนะคะ อันนี้เป็นท็อปปิ้งมัน อันนี้คือน้ำจิ้มแบบเป็นแบบฝรั่งกินเป็นแบบคล้ายๆ มายองเนสนะคะ อร่อยดี อันนี้กับแกล้มง่ายๆก็จะมีแตงกวามะเขือเทศ ที่บ้านไม่มีแครอทก็เอาเท่าที่มีนะจ๊ะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะจ๊ะ ดูดูดูเยอะมาก ได้ยินเสียงฝนตกไปด้วยเนาะ ดูดูอันนี้ทำเมนูง่ายๆของเรานะจ๊ะติดดีจังเลย อันนี้จะออกเค็มๆนิดนึงนะคะ รสชาติ ใช้ได้เลย ดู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 ว้าว โอเค โอเค อันนี้เป็นคลิปสั้นๆของเรานะคะ